พี่สารู้ไหมคะว่านี่คือน้ำอะไร
ครับ น้ำอะไรครับน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าของพี่ตั๊กแตนชลดา
ค่ะ
อร่อยมาก
ครับ
ล่าสุดพี่ตั๊กแตนนะคะเอามาทำให้พี่เอทานที่บ้านวันตรุษจีน
อ๋อ
พี่เอเลยติดใจเลยสั่งซื้อมาให้พี่เอซื้อเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
พี่เอก็เลยให้เป็นของฝากน้องมิกกับน้องทิสา
โอ้โหขอบคุณมากเลย
อ๋อขอบคุณนะ
นะคะเพราะ
ครับขอบคุณพี่เอ
คะ
เมื่อกี้คุยกับคุณแม่คุณแม่บอกว่าทำส้มตำเองที่บ้านด้วย
นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องทิสาคะแค่ตำยังไงก็ได้ตำมั่วๆไปเลย ไม่ต้องรู้ว่าใส่อะไร แล้วก็หยอดนะ
แต่ใส่อันนี้ก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะ
ใส่อันนี้ก็อร่อยแล้ว
โอ้โหดีเลยฮะ
แล้วเมื่อกี้คุยกับพี่ปูพี่ปูบอกว่าน้องมิกชอบกินส้มตำปลาร้ามาก
ผมชอบใช่ฮะ
อันนี้ไม่คาวเลยอะค่ะ คือแบบว่าสำหรับใครที่แบบว่าบางทีแบบ
อร่อยนัว
มันจะมีรสคาวรสอะไรของพี่ตั๊กแตนแกมีสูตรลับยังไงแกก็ไม่ยอมบอกพี่เอว่าทำให้มันไม่คาวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ ใครสนใจนะคะน้ำปลาร้าสูตรน้องตั๊กแตนนะคะ ชื่อสูตร
บองแตน
บองแตนชื่อสูตรดำแกงน้ำพริกนะคะ
สูตร ตำแกงน้ำพริก อ่า
ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็มีลายไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะน้องตั๊กแตนขาขอบคุณนะคะ ได้ข่าวว่าส่งมาเลยไม่ยอมให้พี่จ่ายตังค์ด้วยอะน้องทิสาอย่างเนี้ยค่ะ
โอ้ ค่ะอย่างนี้ต้องลองแล้วค่ะ
อย่างนี้ต้องลองนะคะ